เอาใหม่สิ ไหนไหนนาวิกรู้อะไรบ้าง แล้วอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรฮะ ฮะ อันเนี้ย อันนี้อะไร ไหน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 โชว์เพื่อนๆซิว่าตอบอะไรได้บ้าง อันนี้อะไร
เล่เหรอ
Lion lion ร้องยังไง lion
ตูตู
ไหนรถตู้อาชี้สิ
ตู
รถตู้ อะไรอีก
ตูตู
นกฮูก อูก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 มีอะไรอีก นาวิกรู้อะไรอีกครับ
No.
No โอเค
ตูตู
รถตู้ โอเค yes อะไรอีก
เจ๊
yes and อะไร
ไหน
ไหน มีอะไรอีก
อีเ
อีก เอะอะไรนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวอะไรคะ
อาแบง
elephant ภาษาไทยเรียกอะไรฮะ อันนี้ฮูกฮูก อะไรอีก มีอะไรอีก
อาแบง
elephant ช้าง ภาษาไทยคือช้างนกฮูก ไหนตัวนี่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 อันนี้ นาวิกตอบได้ what number อะไร เลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร
แม่ อย่าลืมทำแบบแบบคนน้องเป็ดให้หนูด้วยนะ
โอเคค่ะ อานาวาถามน้องซิว่าน้องรู้อะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ย
คืออะไรตดเหม็นเหรอ?